สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องกุ้งฝอยของผมกันมานะครับ กับเกษตรข้างๆบ้านนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาอัปเดต แปลงถั่วพลูนะครับ ที่ผมได้ปลูกถั่วพูพันธุ์ชวาไว้นะครับ อายุประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ผมเพิ่งได้ลง เมล็ดไป ห่างกันอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่ง หนึ่งเดือนฝั่งฝั่งนู้นนะครับ ว่า มี การงอกการเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้ถ่ายไปตอนที่ว่า ผมกำลังเปลี่ยนแปลงจะปลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นถั่วพลู อายุหนึ่งเดือนนะครับ ที่ผมเคยได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตในช่วง เช้าๆนะครับ บรรยากาศยัง มีหมอกอยู่เลย นี่นะครับ ตอน อายุหนึ่งเดือนก็ เริ่มที่จะ แตกพุ่มแล้วนะครับ แตกแตกเถา เกาะ ตาข่ายแล้วนะครับ ต้องมาจัดบ้างนิดหน่อยในส่วนที่เขาเลื้อยลงมาบนพื้นนะครับ แต่ อายุหนึ่งเดือนนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากก็คือ ตอนนี้นะครับ ถั่วพลูของผม ออกดอกแล้วนะครับ ทุกข้อตาเลยนะครับ นี่นะครับ มีหมดนะครับ เป็นถั่วพลูพันธุ์ชวานะครับ เป็นพันธุ์ใบโพนะครับ ค่อนข้างที่จะเบานะครับ อาจจะติด ผลติดฝัก เร็วอยู่นะครับ ดูดอกนะครับ นี่นะครับ มีครับ มีทุกข้อตาเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านในกันนะครับอ๋อ ในส่วนของ ต่อหลุมผมจะปลูกอยู่ที่สองต้นนะครับ มีสามบ้างในส่วนที่ว่ามัน ขึ้นช้าแล้วผมมาซ่อมนะครับ ฝังลงไปใหม่อีกหนึ่งเมล็ด สุดท้าย ไอตัวที่ฝังไปก่อนก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ฝังไปใหม่ หยอดเมล็ดไปใหม่ก็ขึ้นนะครับ กลายเป็นหลุมละสามต้นไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เขาก็ ขึ้นเลื้อยเถาไปด้านบนกันทั้งหมด เพราะว่าระยะห่าง ของผมมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ หลุมละสามเมตรก็ไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระยะห่างของผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ สามารถที่จะ หยอดเมล็ดได้เยอะนะครับ ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ สองต้นนะครับ เริ่มที่จะมี ตาดอกออกกันมาเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ แต่ละต้นก็ อายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ตาดอกก็ออกให้เห็นกัน ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ไปครับ ไปดูเดินไปดูด้านในกัน ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ โอนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ตาดอก นี่ มีทุกข้อตาเลยนะครับ ตอนนี้ ด้านในก็เหมือนกันนะครับ อายุหนึ่งเดือนสำหรับ ถั่วพลูพันชวาของผมนะครับ ข้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เถาก็ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เลื้อย ขึ้นตาข่ายกันหมดแล้วนะครับ ข้างล่างก็ยังมีแตกเยอะนะครับ นี่นะครับ ยัง ยังมีแขนงแตกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ข้างใน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับ ถั่วพลูของผม เพื่อนๆสังเกตดูว่ายังมี ใบที่เหลืองอยู่บ้างนะครับ อาการขาดปุ๋ยแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยว รอให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ตอนนี้ก็อาจจะทำให้ รากฝอยรากของเขา ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยใส่เข้าไป มันจะทำให้เกิดอาการเค็มของดินนะครับ ผมก็เลยยังไม่ไม่อยากใส่ ให้เขาโตอีกหน่อย มาใส่อีกทีไม่เป็นไรครับ ใส่ตอนหลัง เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตดูดกินได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวรากไหม้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผม ด้านในก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ ตาดอกทางนั้นนะครับ เหมือนกันนะครับ มีต้นหนึ่งที่ว่าเร็วอยู่กว่าเพื่อนนะครับ อ่าตอนนี้ นี่นะครับ อายุ หนึ่งเดือนนู่นขึ้นไปถึงนู่นแล้วนะครับ แต่ที่ขึ้นไปก็มีตาดอกทุกข้อตาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วไม่มีตาดอกนะครับ มีทุกข้อตานะครับ นี่นะครับ มีหมดครับ มี ยันยอดสุดท้ายเลยนะครับ มีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวนี้ก็ยาวแล้วนะครับ นี่ มีทุกข้อตาเลยนะครับ มีจนถึงยอดอันเล็กๆ นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พามา อัปเดตให้ดู ถั่วพูพันธุ์ชวาของผมนะครับ อายุ หนึ่งเดือน เริ่มติดดอกกันแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ แค่มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่า อ่า หนึ่งเดือนของผมไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ฝากกด ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ ปลูกถั่วพูแล้วก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่า มีผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังเป็นมือใหม่ ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่รอบนี้ก็เลยหันมาปลูกถั่วพูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมปลูกแตงกวาต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็มีงานที่จะต้องทำอีกหลายอย่าง ก็เลยหันมาปลูกถั่วพูเพราะถั่วพู ค่อนข้างที่จะ ดูแลง่าย โรคอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีนะครับ น้อย แต่ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องดูแลเขาบ้างเลยครับ อาอาจจะมีพวกเชื้อราอะไรก็แก้ไขกันไปนะครับ ตาม ความเข้าใจของเรา การปลูกต้นไม้ ไม่ได้สวยงามเสมอไปนะครับ ต้องดูแลรักษา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ